หนีลูกหนีหลานมาถางไฮ่ก็มาพ้อเห็ดปวกแดงพี่น้องอยู่ไฮ่ เอ้า สิมาขุดเห็ดเด้อบัดนี้ พาพี่น้องมาขุดเห็ดปวกแดงเด้อ ขุดเห็ดปวกนำกันเด้อ หาว่าบ่เอิ้นเด้
จุกุ จุกุ สุดยอด งามเนาะ
ผู้อื่นเขามาเก็บไว้จนล่านี่ อันนี้เขาเห็นเขามา เขาเลยบ่มา ปกติเขามาเก็บทุกปีเด้
โอ้ย
ปีนี้เหรอ เขามาถางสวน เขาเลยบ่กล้ามาแหม
เขากินมา 20-30 ปีแล้ว โอ้ย
เขาบ่ได้มาอยู่สวนหลายปี
สุดยอด อลังการ
คุณน่ะ สวย เห็ดปวกแดงเขา พี่แม่เขาก็ถามแล้วเห็ดปวกแดงออกไป ที่บ้านเขามาเอามาปีมาสาดนะ แม่อ่างนะ
ชาวบ้านข้างสวน
นี่นะว่าสวนแม่อ่างเหรอ
เรารู้เราอยู่นี่
มื้ออื่นเฒ่าได้เนาะ อยากจะไม่ประมาณ
โชคดี โอ้ย ขามันเริ่มแหลวแล้ว
ถ้าเฮาบ่มามื้อนี้ มันก็เป็นอันนั้นเลยล่ะ มันก็เฒ่าแล้ว เฮาก็สิได้เอาเสี้ยมันโหยไว้เลยแหม เดี๋ยวก่อนฉันก็พ้อหกเจ็ดดอกอยู่เหง้านั่น เหง้าใกล้ๆ หม่องจอดรถนั่น มันเฒ่าแล้ว ฉันเลยโหย บี้มันโหยไว้แถวนั้นเลย
นี่ขามันก็เริ่มแล้ว โชคดีไปมื้อนี้ อลังการงานสร้างท่านผู้ชม โอเคนะเธอ มานี่กันนะ อุ้ย เขียดอีโม่ มานี่กันนะ คุณแม่ขอสัมภาษณ์นะ มาเฮ็ดหยัง มาให้มดกัดไข่หำเฮ็ดหยังคะนะ ประเทศไทยลูกฉัน เอาดินถมไว้ มดมันกัดไข่ ดินถมไข่ไว้ลูก มดกัดไข่